นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเจอกับครูอาภรณ์เทพทุ่งหลวงนะคะ อ่าวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะคะ อ่าเกี่ยวกับการเมืองการปกครองของไทยนะคะซึ่งเป็นการหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ อ่าพร้อมไหมคะ อ่าพร้อมแล้วดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะการออกกฎหมายที่เป็นข้อบัญญัติใช้บริหารท้องถิ่นเป็นอำนาจของใครนะคะ ข้อที่หนึ่งรัฐสภา สองรัฐบาล สามสภาผู้แทนราษฎร สี่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอ่านะนักเรียนคิดวิเคราะห์นะคะ อ่าคุณครูเฉลยนะคะ อ่าข้อที่สี่ค่ะเพราะข้อหนึ่งข้อสามนะมีหน้าที่ในการออกกฎหมายของประเทศนะคะส่วนข้อสองมีหน้าที่ในการบริหารประเทศนะ อ่าข้อที่สี่นะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็บริหารภายในท้องถิ่นนะคะ อ้าวโอเคดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะอำนาจหน้าที่ใด อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบล นะ องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ข้อหนึ่งจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น สองคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน สามป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม สี่รักษาความมั่นคงทางเศรษฐกิจ อ้าวตอบนะ ตอบแล้วใช่ไหมคะ ตอบแล้วคุณเฉลยนะคะ อ่าข้อนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะเพราะเป็นอำนาจหน้าที่โดยมีขอบเขตอยู่เฉพาะภายในท้องถิ่นที่รับผิดชอบนะคะ อ่าต่อไปดูข้อสามค่ะ ข้อที่สามนะคะบทบาทและหน้าที่ของรัฐบาลตรงกับข้อใด อ่าข้อสามหน้าที่ของรัฐบาลนะคะ หนึ่งจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น สองส่งเสริมภูมิปัญญาในท้องถิ่น สามส่งเสริมการลงทุนภายในท้องถิ่น สี่คุ้มครองและพัฒนาเด็กและเยาวชนในท้องถิ่นทั่วทุกภูมิภาคนะคะก็ถามหน้าที่รัฐบาลนะคะ อ้าวได้คำตอบเลยใช่ไหมคะ อ่าคุณเฉลยค่ะ อ่าข้อที่สี่นะคะเพราะเป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องปฏิบัติให้เป็นรูปแบบเดียวกันทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะคะ อ่าต่อไปข้อสี่ค่ะ ข้อที่สี่นะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และรัฐบาลมีลักษณะเหมือนกันอย่างไรนะคะข้อนี้ก็ถามลักษณะเหมือนกันนะคะ หนึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาบริหารประเทศเหมือนกัน สองมีหน้าที่บริหารและพัฒนาประเทศเท่าเทียมกัน สามมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเหมือนกัน สี่มีอำนาจหน้าที่ออกกฎหมายเท่าเทียมกัน อ้าว นักเรียนได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ อ้าวคุณครูเฉลยนะคะ อ่าข้อนี้คือข้อที่สามนะคะ เพราะประชาชนเป็นผู้ลงคะแนนเสียง เพื่อให้เข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการดูแลบริหารท้องถิ่นและประเทศนะคะ อ้าวต่อไปข้อที่ห้านะคะ อ้าวข้อที่ห้านักเรียนดูนะคะบุคคลใดมีส่วนร่วมในการส่งเสริมประชาธิปไตย นะ ส่วนร่วมนะคะ นะบุคคลใดมีส่วนร่วมข้อที่หนึ่งผู้นำชุมชน ข้อที่สองประชาชนทุกคน ข้อที่สามข้าราชการทุกคน สี่บุคคลที่มีอายุยี่สิบปีขึ้นไป อ่าใครคะมีส่วนร่วมตอบเลยค่ะ ตอบแล้วใช่ไหม เอาดูเฉลยนะคะถูกไหม อ่าข้อที่สองค่ะเพราะประชาชนทุกคนนะคะเป็นเจ้าของประเทศร่วมกัน ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งการส่งเสริมประชาธิปไตยในประเทศ จึงเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนนะคะ เอาดูต่อข้อห้าหกข้อหกนะคะต่อไปข้อหก ข้อที่หกก็ถามว่าข้อใด เป็นการส่งเสริมประชาธิปไตยในท้องถิ่น นะคะในท้องถิ่นนะคะ ข้อหนึ่ง รัฐบาลต้องเข้าไปมีอำนาจในท้องถิ่นเพิ่มขึ้น ข้อสองให้นักการเมืองท้องถิ่นกำกับดูแลราษฎรเพิ่มขึ้น ข้อสามกำกับดูแลการแสดงออกทางประชาธิปไตยของราษฎรให้น้อยลง สี่ให้ราษฎรในท้องถิ่น มีส่วนร่วมในประชาธิปไตย ตามสิทธิและเสรีภาพนะคะเอา เลือกคำตอบค่ะ ครูเฉลยค่ะ ข้อสี่นะคะเพราะประชาชนทุกคนจะต้องให้ความร่วมมือในการเลือกคนดีเข้ามาบริหารประเทศ และร่วมกันตรวจสอบการทำงานเพื่อป้องกันการทุจริตนะคะ เอาต่อไปข้อเจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ดนักเรียนดูนักเรียนมีบทบาทส่งเสริมประชาธิปไตยได้อย่างไร นะคะดูค่ะข้อหนึ่งเข้าไปร่วมประท้วงรัฐบาล ข้อสองลงชื่อถอดถอนนักการเมืองที่ทุจริต ข้อสามเข้าไปตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ข้อที่สี่เชิญชวนให้ผู้ปกครองออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เอาเลือกนะคะ เอาครูเฉลยค่ะ เอาข้อนี้ข้อสี่นะคะ เพราะเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ง่ายที่สุดนะคะและเหมาะสมกับวัยของนักเรียนเพราะนักเรียนยังไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้เองอ่าเราเชิญชวนผู้ปกครองญาติพี่น้องนะคะให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะเอาต่อไปข้อที่แปดค่ะลูกอ่าดูข้อแปดนะคะ ข้อที่แปดข้อใดเป็นการมีส่วนร่วม ในกิจกรรมที่ส่งเสริมประชาธิปไตยได้อย่างเหมาะสม นะคะข้อหนึ่งเขียนโจมตีผู้สมัครรับเลือกตั้ง ข้อสองสนับสนุนคนที่ซื้อเสียงให้เข้ามาพัฒนาท้องถิ่น ข้อสามช่วยหาเสียงให้พรรคการเมืองที่ให้ค่าตอบแทน ข้อสี่ทำแผนพับเชิญชวนให้คนในชุมชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง อ้าวนักเรียนเลือกแล้วใช่ไหม อ้าวครูเฉลยนะคะ อ้าวข้อที่สี่นะคะเพราะเป็นการเลือกคนดีมีความสามารถเข้าไปบริหารประเทศนะคะ ต่อไปข้อที่เก้านะคะ ข้อที่เก้า การปฏิบัติตนอย่างไรที่เป็นอันตรายต่อการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยมากที่สุดนะคะข้อที่หนึ่ง ไม่ร่วมรณรงค์ในการเลือกตั้ง ข้อที่สองซื้อสิทธิ์ขายเสียง ข้อที่สามเลือกคนที่มีฐานะดี ข้อที่สี่เลือกเหมือนบุคคลอื่น อ้าวนักเรียนได้คำตอบแล้วใช่ไหม อ้าวคุณเฉลยนะคะ อ่าข้อนี้คือข้อสองนะคะเพราะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ผู้ที่ซื้อสิทธิ์ จะเข้าไปกอบโกยผลประโยชน์นะคะเมื่อได้เข้าไปเป็นนักการเมืองนะคะ ต่อไปข้อที่สิบนะคะ นักเรียนดูข้อที่สิบข้อที่สิบก็บอกว่าการใช้สิทธิออกเสียงเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย จะเกิดประโยชน์กับประเทศชาติอย่างไรนะคะข้อที่หนึ่ง ต่างชาติชื่นชม ข้อที่สองประเทศมีชื่อเสียง ข้อที่สามเป็นตัวอย่างของชาติอื่น ข้อที่สี่ระบอบการปกครองของประเทศมั่นคง นะนักเรียนได้คำตอบหรือยังเอ่ย เอาได้แล้วครูเฉลยนะคะ อ่าข้อที่ถูกคือข้อที่สี่นะคะ เพราะระบอบประชาธิปไตยนะคะ คือ อ่าระบอบประชาธิปไตยคือยึดความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่เป็นหลัก นะคะการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยเป็นความเห็นชอบของประชาชนทุกคนนะคะทุกคนต้องยอมรับเสียงส่วนใหญ่จึงจะทำให้ประเทศชาติมั่นมั่นคงนะคะเอาเป็นยังไงบ้างคะ ทำกันได้ไหมเอ่ย คุณครูคิดว่านักเรียนคงจะทำกันถูกหมดทุกคนนะคะ อ่าแล้วก็ถูกหมดทุกข้อด้วยนะคะ เอา สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ